วิศวะภาคอินเตอร์ที่ประเทศจีน ห้า แห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่ถ้าสมมติวันนี้พี่อี้เป็นเด็กม หก คงสมัครแค่ ห้า ที่นี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีโปรไฟล์ดีๆเนี่ยคงสมัครแค่ ห้า ที่นี้ ที่แรกก็คือที่ชิงหวา University นะคะ อันนี้เป็นปีแรกที่เขาเริ่มรับสมัครวิศวะภาคอินเตอร์ ค่าเทอมอยู่ที่ หนึ่งแสนหยวนต่อปีนะคะ จริงๆเราไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่าเขาติด top เจ็ด ของโลกแล้ว ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของหลักสูตร แต่ว่าก็สมัครเพราะว่าได้branding นะคะ แล้วก็คนที่มีภูมิแพ้ไม่แนะนำให้สมัครที่เมืองปักกิ่ง เพราะว่ามีเกสรเอยมีฝุ่นเอยแต่ถ้าเป็นพี่อี้ที่เป็นโรคภูมิแพ้เหมือนกันเนี่ย แพ้ฝุ่นเหมือนกันเนี่ยก็คงไปนะคะ เพราะว่าทนได้ยอม ที่สองนะคะก็จะเป็นที่ช่างไห่เจาทงค่ะ เป็นภาคอินเตอร์วิศวะที่เปิดมานาน นักเรียน happy กันมาก แล้วก็มีโอกาสการทำวิจัยค่อนข้างเยอะ ค่าเทอมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหยวนต่อปีนะคะ ราคาแพงกว่าชิงหวา แต่ว่ามีทุนค่อนข้างเยอะนะคะ มหาลัยที่สามนะคะก็คือเจ้อเจียง University ค่ะ ปีนี้คือมาแรงมากๆ เพราะว่า DeepSeek คนที่จบที่เจ้อเจียงเนี่ยเป็นคนที่ไปวิวัฒนาการ DeepSeek มานะคะ คนก็เลยสมัครเยอะ จริง ๆ แล้วที่เจ้อเจียง University เนี่ยเขาจะมี สอง แบบนะคะ แบบ Single Degree กับ Double Degree ถ้า Single Degree เนี่ยจะเข้าง่ายกว่า Double Degree แบบมากมากๆ เขาอาจารย์ที่พี่รู้จักอะค่ะ เขาแนะนำมาว่าถ้าจะสมัคร Double Degree เนี่ยให้เลือกเป็น Single Choice นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติติด Double Degree เนี่ยเขาจะให้ Double Degree เอง แต่ว่า Double Degree เนี่ยก็คือค่าเทอมจะอยู่ที่ สองแสน หยวน แต่ว่าจบมาแล้วนะคะ จะได้ degree จากเจ้อเจียงกับ ยู ไอ ยู ซี ค่ะ Single Degree นะคะจะอยู่ที่ แปดหมื่น หยวนนะคะ ก็คือค่าเทอมถูกกว่าที่ชิงหวานะคะ แต่ว่าจบมาแล้วก็คือได้แค่ดีกรีเดียวของเจ้อเจียงค่ะ ที่ สี่ นะคะจะเป็นชีอานเจาทง University ค่ะชีอานเจาทง University เนี่ยก็เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศจีนเหมือนกัน เป็นปีแรกที่เขาเปิดวิศวะภาคอินเตอร์ แต่ว่าเขาเนี่ยเอาอาจารย์ที่ดัง ๆ ทั่วโลกมา แล้วก็มีการร่วมมือกับบริษัทชั้นนำหลายแห่งมาก ค่าเทอมแพงที่สุดใน ห้า list นี้แล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น หยวนนะคะ ปีนี้อยากจะบอกว่ามีทุนแล้วก็เข้าง่ายกว่าปีอื่นๆแน่นอนค่ะ อันดับที่ ห้า นะคะก็คือ SUSTech ค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีเงินก็ไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเด็กที่เข้าที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเด็กทุนหมดเลย มีการสอบเข้านะคะ สอบเข้ายากมาก คือต้องเรียนเก่งจริงๆอะคือถ้าสมมติมีคะแนน เอส เอ ที ไอ บี A Level ยังไงก็ต้องสอบ แล้วเขาก็จะดูจากคะแนนข้อสอบเลยนะคะ แล้วคือสอบยากเข้ายาก แต่ถ้าเข้าได้เนี่ยก็คือได้ทุน แล้วก็ได้เรียนกับเด็กจีนด้วย เด็กจีนที่นี่ก็คือหัวกะทิเท่านั้นทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะได้ความแบบเป็นจีนความเป็นอินเตอร์ แล้วก็ได้ข่าวว่าเขาซื้อตัวอาจารย์รางวัลโนเบลมาด้วยนะคะ และนี่ก็คือ ห้า ที่ที่พี่จะแนะนำนะคะ แต่อยากจะบอกว่ามีมหาลัยอีกหลายแห่งมากที่ดีนะคะ แต่ถ้าส่วนตัวเองเนี่ยภาคอินเตอร์คงอยากจะสมัคร ห้า ที่นี้ค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย